นะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะมาเจอกันในช่องชีวิตติดหวยเหมือนเดิมนะครับก็จะมานะครับมาเจอกันทุกวันนะครับก็ จะเป็นแนวทางนะครับการให้หวยนะครับแนวทางการให้หวยไทยลาวฮานอยนะครับฮานอยลาวนะครับ ฮานอยจะมีทุกวันนะครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับฝาก ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็กดให้เป็นรูปกระดิ่งแบบนี้เลยนะครับคลิปมันจะได้เด้งนะครับ โอเคนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับดูกันทุกวันนะเพราะว่าลงให้บางท่านอาจจะไม่เด้งนะครับก็ ติดตามไว้แล้วกันนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ก็ ย้อนกลับไปดูผลเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราได้เด่น0และเด่น1นะครับ เด่น0และเด่น1นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผลออก07468นะครับก็เมื่อวานนะครับก็เข้าเลข0นะครับแต่ไปที่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็อยากให้มันเข้าหลัก10หลักหน่วย มากกว่านะครับก็ถือว่ายังเข้านะครับสำหรับที่บอกว่าวิธีเอาไปเล่นก็เฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับแล้วก็ฮานอยปกตินะครับเรียกว่าฮานอยมัดรวมก็ได้นะครับตอนนี้ แต่ที่แนะนำก็คือ เอาไปเล่นปกติอย่างเดียวพอนะครับว่าก็เข้าดีอยู่นะครับแต่ก็สามารถนำไปดัดแปลงเอาไปลองเล่นนะครับดูได้นะครับก็เข้าทุกวันเหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูแบบที่บอกทุกคลิปเลยนะว่าเอาไปทบนะครับเฉพาะกิจหลุดก็ไปทบพิเศษนะครับ ก็ยังไงก็ไม่เกิน2ตัวนี้นะครับ โอเคมาดูกัน ว่าวันนี้นะครับเราจะได้ตัวไหนนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับถึงมันจะเข้าดีขนาดไหนนะครับมันก็ต้องมีหลุดนะครับ ฮานอยนะวันนี้วันที่24นะครับ24เดือน3 65นะครับ เดี๋ยว <coughs> ว่าจะมี เดี๋ยวจะทำคลิปหวยไทยนะหวยไทยเอามาแบ่งปันกันก่อนนะครับ ก็จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับว่ามีตัวไหนมานะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับลองดูไปด้วยกันก่อนนะครับ ก็จะลงให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับงวดวันที่1เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามไว้นะครับ น่าจะลงให้ประมาณวันที่26นะครับ26นะครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับก็เข้ามานะครับที่ให้มา3งวดก็เข้าไป3งวดแล้วนะครับหวยไทยที่กลับมาทำนะครับ ก็เข้าไป3งวดเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่างวดนี้เราจะได้ตัวไหนโอเคนะครับฮานอยนะครับได้ตัว เอาไปจับคู่นะครับก็จะได้0 1 2 3 4นะครับ0 1 2 3 4นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปจับคู่กับตัวเด่นของเรานะครับเดี๋ยวดูตัวเด่นของเรานะว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตัวเด่นนะครับก็เลขมีเข้ามีหลุดนะครับถึงจะเข้าดีขนาดไหนนะครับตามที่บอกนะครับ ยังไงมันต้องมีหลุดเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับได้เด่น5นะครับแล้วก็เด่น6นะครับ เด่น5และเด่น6นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวยลาวนะเป็นยังไงกันบ้างนะก็เมื่อวานที่ลงฮานอยและลาวนะครับ <coughs> ไอวิธีสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะสมมุติว่าไอ หวยฮานอยนะครับอันนี้คืออยู่ในช่วงที่ให้สาระเลยนะครับก็หวยฮานอยวันที่มันมีลาวด้วยนะครับสมมุติว่าวันนี้มีลาว วันนี้ฮานอยได้5กับ6มีสิทธิ์และที่5กับ6จะมีในหวยลาว นะครับก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับก็แบบเมื่อวานนะครับที่0กับ1เราได้ฮานอยนะครับไปลาวทั้ง2ตัวเลย คือไม่ใช่ว่างวดเดียวผมเอามาพูดนะครับก็จากที่ดูมา ก่อนที่จะมาพูดนะครับก็ต้องดูมาหลายงวดนะครับก็มันเข้าจริงๆนะครับก็มาแนะนำกันนะครับ เป็นเทคเล็กๆนะครับมีอะไรเทคนิคอะไรบอกเดี๋ยวก็จะ มาบอกนะไม่กักอยู่แล้วนะครับก็ฝากติดตามไว้แค่นั้นเลยครับ จะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับก็จะมีเทคนิคอะไรหวยก็จะลงให้ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วง ก็ขอตอนนี้ก็ขาดแค่คนติดตามนะเพราะว่าคนติดตามน้อยมากนะสำหรับช่วงนี้นะก็กลับมาทำใหม่ด้วยนะห่างหายไปนานนะคนก็ อาจจะเบื่อนะเพราะว่าไม่ได้ลงให้นะครับเขากลับมาลงให้แล้วนะทุกวันนะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับ มีแนวทางนะหวยไทยลาวนอยนะครับใครสายนี้นะครับก็ครบจบที่ช่องเดียวนะครับก็กดติดตามกันเข้ามานะครับ กดติดตามนี่ ก็แค่จะมันก็ดีต่อผู้ชมนะครับจะได้เห็นคลิปนะครับเร็วๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับคลิปมันจะได้เด้งนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับเอาไปเล่นนะครับไปเล่นเฉพาะกิจก็ได้ เฉพาะกิจหลุดนะครับก็ทบพิเศษนะครับไม่เกิน2ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้า เฉพาะกิจเนี่ย เข้านะครับก็หยุดเลยนะครับวันนั้นก็หยุดเลยคือเราเล่นแค่แบบ เอาข้าวกับข้าวนะหาข้าวกับข้าวเอาแค่แบบ เอาไปอวดคนได้ว่าถูกแต่เราก็ถูก5 บาท10 บาทก็ถือว่าถูกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามกันไว้หน่อยนะครับ ให้คนเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะครับก็เป็นคืออยากแบ่งปันจริงๆนะเพราะว่ามันเข้าดีจริงๆนะแต่ช่องผมไม่ดังนะครับก็วันหนึ่งก็มีคนดูไม่ถึง 200นะครับก็มีแค่หลังหวยออกนะครับหวยลาวที่คนจะดู400 500นะครับแต่ก่อนหวยออกนะครับไม่มีใครดูเลยนะครับคนดูน้อยมากนะครับแค่รวมกันประมาณ หวยฮานอยนะครับไม่เกินประมาณ180นะครับต่อวัน ส่วนหวยลาวนะครับก่อนหวยออกนะก็ประมาณ200 300ประมาณนี้นะครับก็ไม่เกินนี้ มีหลังหวยออกนะครับที่จะ คนดูจะเยอะหน่อย500 600นะครับก็ ถือว่าเยอะแล้วนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าช่วงนี้คนดูน้อยนะครับจริงๆเลยก็อยากให้มาดูกันนะครับ หวยนะครับเข้าดีมากๆนะครับที่เอามาลงให้นะครับแต่ไม่ค่อยมีคนดูนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครตามอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแพร่มเยอะแล้วนะครับก็เอาไปเสี่ยงกันได้นะครับตามที่บอกไปเลยนะครับ ก็เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ